สวัสดีครับผม SkyDrip นะครับและในวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนฟอนต์ Roblox แบบปกตินะครับให้กลายเป็นฟอนต์ Minecraft แบบนี้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราดาวน์โหลดไฟล์ Minecraft Font นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนแล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ extract file แล้วก็กดโอเค โอเคครับเมื่อเราได้ฟอนต์แล้วนะครับให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ไปตรง Windows นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Roblox แล้วก็คลิกขวานะครับ Open File Location โอเค เมื่อถึงตรงนี้ครับ ก็เห็น Roblox Player นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ Open File Location เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Content แล้วก็ Font โอเค เมื่อถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากด Ctrl A นะครับ แล้วก็ลากไปอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วกด Replace เลยนะครับ แล้วก็กากบาทออกให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เข้า Roblox อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนก็เท่านี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ผมก็ ขอแบบ กด subscribe ทีนึงนะครับผม นานๆลงคลิปทีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ